สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง โอ้โห แดดยามเช้าสุดยอดจริงๆนะครับ วันนี้นะครับอากาศก็ไม่หนาวมากเย็นๆเนาะ ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องอีกรอบนะครับ ก็เซลตุ้ยวันนี้โอ้โหแดดแดดหาที่หลบแดดก่อน ยิงแต่ดำอยู่ นะครับ วันนี้นะครับเซลตุ้ยจะพามาดูนะครับ จะเป็นรถรุ่น ตัว 4 ประตูตัวเตี้ยนะครับ จะเป็นในเกรดของ LDA 4 ประตูตัวเตี้ยนะครับ ซึ่งลูกค้าอันนี้ก็ถือว่าจัดทรงหล่อเลยแหละนะครับ ลูกค้าก็ ทำการแต่งก็พอประมาณนะ ก็จะเป็น Mac CE นะครับ28 นะครับ เดี๋ยว พาไปดูกันดีกว่าว่ามันมีความสวยงามขนาดไหนนะครับ ก่อนจะไปชมรับชมคลิปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้ช่องของเซลตุ้ยด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามนะครับ ให้เซลตุ้ยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ในรถราคาสีบรอนซ์เงินนะครับ 796,000 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นสียอดฮิตอีกสีหนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูกันเลยดีกว่า ไปกันเลย เนี่ย อัชชาชาสวยงามด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็จะมารีวิวรถ นะครับ ตัวนี้จะมีเป็นตัวเขาเรียกว่า ตัวนี้รุ่นนี้จะเป็นในรุ่นของ LDA 4 ประตูตัวเตี้ยนะครับ เป็นเกรด LDA นะครับ รถคันนี้เป็นสี บรอนซ์เงินนะครับ อันนี้ผมให้ดูกลางแดดเลยเวลาโดนแดดจริง ๆ มันจะสวยขนาดไหนนะครับ มีโบแดงด้วยนะครับ ราคาคันนี้นะครับอยู่ที่ 796,000 บาทนะครับ ซึ่งรวมค่าตัวนี้รวมสีค่าสี 7,000 แล้วนะครับ ถ้ารถเป็นคันสีขาวนะครับ ราคาอยู่ที่ 789,000 บาทนะครับ อันนี้ก็แต่งสวยๆเลยนะครับ อันนี้จะโหลดเป็นหน้า 2 หลัง 4 นะครับ สเต็ปนี้นะครับ ล้อแม็กจะไม่ล้นออกมาเยอะนะครับ เห็นไหม เขาจะใส่ เป็น ตัวนี้เขาจะใส่เป็นขนาด 8.5 นะครับ ก็คือ 8 ครึ่งนะครับ ล้อหน้าล้อหลังเท่ากัน 8 ครึ่งนะครับ ซึ่งตัวสไตล์ใหม่เนี่ยนะครับ ลูกค้าที่แต่งนะครับ เขาจะไม่แต่งเป็นล้อ 9 ครึ่ง 10 ครึ่งแล้วนะครับ มันจะล้นออกมาเยอะนะครับ อันนี้ก็ล้นออกมานิดหนึ่งเห็นไหมครับ นิดเดียวนิดเดียว เดี๋ยวผมให้ดูนี่เห็นไหม กำลังสวยนะครับล้อประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ถ้าเป็นตัว LDA ด้านหน้าก็บอกเลยว่าตาไฟเป็นโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นโปรเจคเตอร์เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ส่วนของกระจังหน้านะครับ ในรุ่นของ LDA นะครับ ก็จะเป็นชุบโครเมียมแล้วเห็นไหมครับนี่ นะครับ แล้วก็ส่วนของตาไฟก็เป็นโปรเจคเตอร์มีไฟ daylight เรียบร้อยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ แล้วถ้าเป็นด้านล่างถัดลงมานะครับ ก็จะมีส่วนของไฟเลี้ยว แล้วก็ไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะครับ ก็จะเป็นออปชัน รุ่นต่อขึ้นมาจากตัว M โทษทีครับตัว SDA นะครับ ในรุ่นของ LDA เนี้ยออปชันก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับผม แล้วก็เดี๋ยวไปดู ลายล้อแม็กกันดีกว่าโอ้โหบอแดงแบบแจ่มสวยๆเลยนะครับลายล้อแม็กนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นล้อแม็ก เป็น TE 28นะก็เป็นล้อยอดฮิตอีกทีหนึ่งนะครับที่เขาก็คือถือว่าแบบคนใส่เยอะเลยนะครับในรุ่นนี้ผมก็ว่ามันสวยดีนะครับแล้วก็มันเป็นก้านที่มันดูแลทำความสะอาดง่ายด้วยนะครับสำหรับตัวนี้สีทองนะครับคือขอบเนี่ยครับเนาะขอบของล้อแม็กลาย TE 28นะครับสีจะเป็นแบบขอบเงาๆ ทำความสะอาดง่าย แต่ในตัวก้านนะครับก้านตรงนี้จะเป็นการยิงทรายนะครับเหมือนการยิงทราย มันจะไม่ได้เงานะครับก้านมันจะสวยนะครับแล้วก็ระยะห่างตรงนี้มันทำให้เราเขาเรียกว่าทำความสะอาดเช็ดง่ายด้วยนะครับร่องก็เยอะแบบนี้ผมว่ามันก็สวยประมาณนึงเลยแหละนะครับตัวนี้นะครับใส่เป็นครอบปั๊มสีน้ำเงินเนาะนะครับใส่เป็นครอบปั๊มสีน้ำเงินแล้วก็ ใส่เป็นน็อตสีน้ำเงินนะครับถ้าเป็นในแม็กของรุ่น TE 28นะครับตัวนี้ครอบดุมจะมีมาให้แล้วนะครับผมเห็นไหมจะมีมาให้นะครับแล้วก็เป็นขนาดของยางที่ใส่ก็จะเป็นขนาดยาง265เนาะนะครับ40ขอบ18นะครับตัวนี้ก็เป็นยาง ที่ไม่ได้แบบว่าหนาขนาดนั้นก็เป็นประมาณของแบบรถที่แบบว่า เอาทรงหน่อยนิดหนึ่งสวยๆนะครับลายยางนะครับก็จะมีเส้น รีดน้ำเนี่ยครับอยู่เนี้ย2เส้นเนาะเส้นใหญ่ๆซึ่งปัญหาจะดังไหมไม่มีครับเพราะว่ามันมีเส้นล่างน้ำตรงนี้แล้วก็ลายของแบบนี้ผมว่ามันก็สวยอีกแบบเพราะบางคนอาจจะชอบยางที่มีลายเยอะ ถ้าเป็นบางคนอาจจะชอบยางที่มีลายน้อยๆนะครับแล้วก็ไม่ดังนะครับตอนนี้สามารถเลือกใช้ได้นะครับก็ ความสวยงามก็แล้วแต่ลูกค้าชอบเลยครับว่าจะชอบแบบไหนนะครับอันนี้ก็กดหน้าลงมา2นิ้วแล้วนะครับก็สูงประมาณนี้นะครับก็จะเหลือประมาณเนี่ยครับ4นิ้วสอด ด้านหน้านะ แล้วก็ด้านข้างจะเขียนว่าเป็น cab four นะครับในรุ่นของตัว LDA จะติดเป็น cab four ซึ่งมันจะเป็นตัวนูนเนาะไม่ได้เป็นสติกเกอร์นะครับ แล้วก็ส่วนของฟิล์มนะครับเห็นแบบนี้อันนี้ผมติดฟิล์มแล้วนะครับลูกค้าอยากได้เป็นฟิล์มเขียวนะแบบนี้เลยเนี่ยเห็นไหม เป็นครีมเขียวสวยๆนะครับเวลามองเข้าไปด้านในเนี่ยครับมันก็จะเห็นชัดนะครับเป็นรถซิ่งส่วนใหญ่ก็จะติดเป็นฟิล์มเขียวนะครับแต่ถามว่า เวลาที่เรานั่งด้านในเนี่ยมันร้อนไหมมันก็จะมีโอกาสที่จะร้อนกว่าฟิล์มสีดำนะครับแต่ว่าด้วยความรถที่แต่งซิ่งแต่งสวยนะครับสไตล์แบบนี้นะครับเขาก็จะติดฟิล์มเขียวนะครับฟิล์มก็จะเป็นยี่ห้อของไฮคูนะครับที่ติดก็เป็นฟิล์มเขียวของไฮคูนี่มีเห็นไหม นี่เลยนะครับก็เดี๋ยวบางคนลูกค้าก็จะไปติด Defi วัดบูธอะไรอีกก็จะสวยขึ้นมานะครับก็ถ้าเป็นรถแต่งซิ่งหมอบแบบเนี้ยต่ำๆแบบเนี้ยเหมาะกับฟิล์มเขียวมากนะครับก็สวยงามนะครับส่วนของไฟเลี้ยวก็อยู่ที่กระจกเรียบร้อยแล้วนะครับกระจก2ชิ้น ด้านบนจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเนาะ นะครับอันนี้ก็โหลดมานะครับตัวมือเปิดตัวนี้นะครับ ก็ใส่เป็นตัวครอบ ชุบโครเมียมให้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูโอ้โหภายในนะครับไอตัวนี้นะครับก็จะเป็นสัญลักษณ์ของไฮคูนะครับเขาเขียนว่ากรุณาอย่าเลื่อนกระจกขึ้นลง เป็นเวลา7วัน เพราะว่าอะไรเพราะว่า1นะครับ ฟิล์มเนี่ยเพิ่งทำการติดนะครับ ถ้าเราขึ้นกระจกเลื่อนลงบางทีฟิล์มมันอาจจะเลื่อนหรือว่าหลุดก็ได้นะครับในช่วง7วันแรกหรือ1อาทิตย์แรกพยายามเปิดกระจกใช้ไปก่อนอย่าเพิ่งกด เลื่อนกระจกขึ้นลงนะครับเพื่อให้ฟิล์มมันแนบสนิทแล้วก็ติดกับกระจกได้ดีนะครับในรุ่นของ LDA นะครับเบาะนะครับเบาะก็จะเป็นสไตล์แบบว่า เนี่ยครับเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับแต่ทรงเบาะก็เป็นโอบกอดกระชับแบบนี้เหมือนเดิมนะครับหรูๆ หลายคนอาจจะเอาไปเพื่อจะหุ้มหนังนะครับเข้ารูปเพื่อสวยๆจากเหมือนโรงงานเลือกสีได้นะครับบางคนก็เลือกที่จะใช้เป็นเบาะเดิมนะครับหรือว่าบางคนอาจจะไปเปลี่ยนเบาะออกเป็นเบาะแต่งก็ได้นะครับตัวนี้นะครับแต่ว่าผมว่าเบาะเดิมก็สวยนะครับ ถ้าหุ้มใหม่ให้มาดูแลความสะอาดง่ายก็จะดีนะครับตัวนี้ก็จะเป็นลายประมาณแบบดิจิตอลเลยนะครับผม สวยๆนะครับห้องโดยสารกว้างขวางนะครับเดี๋ยวไปดูด้านหลังกัน โอ้โหโหลดมาแล้วผมว่าสวยนะ แจ๋วๆเลย นี่ครับด้านหลังก็มีถาดรองเท้าอะไรให้เรียบร้อยเลย นะครับเห็นไหมเนาะ แล้วก็มาดูส่วนของที่ชาร์จมีมาให้นะครับในรุ่นของโอ้ยแดด นี่นะครับแล้วก็ที่แขวนถุงแกงในรุ่นของตัว LDA จะมีมาให้แล้ว นะครับ แดดส่องโอ้โหรีวิวยาก นะครับเดี๋ยวมาดูล้อด้านหลัง นะครับล้อด้านหลังตัวนี้นะครับก็เป็นแม็กเหมือนกันขนาดเท่ากัน นะครับยางก็ขนาดเท่ากันด้วยที่ใส่ก็จะเป็นขนาดยาง265 40ขอบ18นะครับแม็กก็เป็น TE 28นะครับสวยๆแบบนี้เลย ก็คือตอนนี้เขาก็จะฮิต ในการใส่ขอบ แบบว่า ให้มันเสมอซุ้มนะครับเนาะก็คือตัวเนี้ยด้านหลังเนี่ยครับเนาะแล้วก็ล้อหน้าเนี่ยเขาใส่แดปเตอร์ยื่นออกมา เห็นไหมเนี่ยครับเป็นแดปเตอร์นะครับ ยื่นออกมานะครับซึ่งแม็กตัวเนี้ยก็จะเป็นแม็กส่วนของ8 8ครึ่งนะครับ แม็กจะเป็นส่วนของ แม็ก5รูเนี่ยเห็นไหม เนี่ย5รูด้านหน้าก็5รูเขาจะเป็นแม็ก5รูแล้วใส่แดปเตอร์ยื่นออกมาเพื่อให้เสมอกับซุ้มมันจะสวยแต่ลูกค้าเขาจะใส่เป็นแม็ก 8.5 เขาจะไม่ใส่9ครึ่ง10ครึ่งถ้า9ครึ่ง10ครึ่งล้อมจะยื่นกันเยอะนะครับอันนี้มันจะเสมอมันจะสวยเลย นะครับอันนี้กระบะ liner ลูกค้าก็ไม่เอานะครับเอาเป็นส่วนรถนะครับไปติดฟิล์มอันนี้แบบนี้ก็ได้นะครับไฟเบรกดวงที่3ก็มีมาให้นะครับแล้วก็มาดูส่วนของไฟท้าย ไฟท้ายก็ จะเป็นรมดำแบบนี้นะครับ ด้านหลังก็จะติดเป็นสติกเกอร์ อีซูซุคิงยนต์นะครับ แล้วก็เป็นสติ๊กตัวนี้เป็นอีซูซุตัวนูนนะครับ D-Max ถ้าเป็นในรุ่นของตัว SDA จะเป็นสติกเกอร์เนาะ แล้วก็ส่วนของตัว กันชนท้ายอันนี้ลูกค้าถอดออกไม่ใส่นะครับ พอไม่ใส่ก็มันก็จะสวยๆแบบนี้ ส่วนใหญ่รถซิ่งนะครับเขาจะไม่ใส่กันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมือเปิด แล้วก็ กล้องมองหลังอยู่ลักษณะนี้นะครับ ลูกค้าจะไม่ใส่นะครับ ส่วนใหญ่ประมาณนี้นะครับ หลักๆก็ประมาณนี้เลยนะครับ เนี่ยครับ ถ้าสมมุติว่าลูกค้าใส่แม็ก 8.5 หรือ 8 ครึ่งนะครับ ลูกค้าก็ใส่แดปเตอร์ข้างในด้วย เพราะว่าพอใส่ปั๊บมันก็จะเสมอกับซุ้มเลยล้นออกมานิดนึงประมาณนิ้วหนึ่ง มันจะสวยพอดีนะครับ จริงๆนะครับ ถ้าลูกค้าใส่8ครึ่งนะครับ ใส่แดปเตอร์นิดนึงมันจะสวย ซึ่งเป็นแม็ก5รูนะครับ สวยๆเลย แบบนี้ นะครับ แล้วก็ถ้า ลูกค้าคนไหนสงสัยนะครับ หรือว่าอยากจะสอบถามเกี่ยวกับรถรุ่นไหนสีไหน ก็ทักมาสอบถามผมได้นะครับ ที่เบอร์โทร 094 นะครับ 536 นะครับ 3330 นะครับ หรือว่า จะ add ID Line มาที่เบอร์โทร 0945363330 หรือในช่องทางของเพจ Facebook นะครับเซลตุ้ย 100%คิงยนต์สาขาพิมายนะครับ หรือว่าถ้าทักแชท หรือว่าคอมเมนต์มาในคลิปนี้ก็ได้ครับ ของช่องทาง YouTube เนี่ยครับเซลตุ้ย 100%คิงยนต์สาขาพิมายนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็อยากให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ใครที่ดูก็ฝากกดแชร์คนละหนึ่งแชร์นะครับ กดไลค์คนละหนึ่งแชร์นะครับ แล้วก็ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นช่องทางในการ ติดต่อต่างๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ